พระสมเด็จโตพรหมรังสีหรือสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี มีลูกศิษย์ที่เป็นชาวอีสานหลายท่านหนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงโด่งดังนอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์อื่นๆ ที่เป็นที่รู้จักเช่น พระอาจารย์เสากันตสีโล และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล ซึ่งล้วนแต่เป็นพระเกศอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในภาคอีสาน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้และคำสอนจากสมเด็จโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์เสากันตสีโล ท่านเป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์มั่น และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในภาคอีสาน พระอาจารย์ฟั่นอาจารโล ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์เสา และเป็นพระเกศอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องในเรื่องของความเมตตาและปาฏิหาริย์ สรุป แม้ว่าสมเด็จโตจะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในภาคอีสานแต่ท่านก็มีลูกศิษย์ที่เป็นชาวอีสานจำนวนมาก ซึ่งได้นำคำสอนและหลักธรรมของท่านไปเผยแพร่ในภูมิภาคนี้ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง และเป็นที่เคารพศรัทธาของคนในพื้นที่